ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แชร์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็เจอกันเหมือนเดิม DJ LAB SIAM นะครับ Live Sunday ที่สยามสแควร์ซอย3 DJ LAB SIAM แห่งนี้นะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลาประมาณนี้แหละ late บ้างเร็วบ้างนะครับผมก็ ว่ากันไปนะครับผมวันนี้คนดูอาจจะน้อยหน่อยไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารีบไปนะครับวันนี้แล้วก็ใครที่ดูไม่ทันไปตามดูใน YouTube เอาได้นะครับผม YouTube ก็ DJ LAB SIAM เลยนะครับ เรามีอัพย้อนหลังให้ทุกคลิปเลยนะ โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาแนะนำกันก่อนว่า ผมจะมาแนะนำนะครับเป็นท่าลับแล้วกัน เป็นท่าลับ 3 ท่าลับที่เราจะใช้งานกับ CDJ แล้วก็ DJM นะครับผม DJM ที่ใช้ได้เนี่ยก็จะเป็น DJM Nexus
No
นะครับ DJM 900 Nexus นะครับผม แล้วก็เป็นพวก DJM A9 อะไรแบบนี้นะครับจะสามารถใช้ทริคที่ผมจะสอนในวันนี้ได้นะครับผม
อืม V10 นี่ได้ไหมเนี่ยยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะ
ได้อยู่แล้ว
ลอง
<laughs> ได้อยู่แล้ว V10 ได้อยู่แล้วนะครับผมอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้อ่ะเดี๋ยวเดินมาดูกันดีกว่า นี่ อันนี้คือ อุปกรณ์ที่เราจะใช้กันในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นมิกเซอร์นะครับ DJM A9 นะครับผมเป็น DJM ตัวท็อปของตอนนี้เลยนะครับผมที่ใช้กันอยู่ปัจจุบัน
รุ่นล่าสัตว์
รุ่นล่าสัตว์เลยนะครับ A9 นะครับ แล้วก็จะเป็น CDJ 3000 นะครับผม CDJ 3000 ก็ตัวล่าสัตว์เหมือนกันตัวล่าสุดเหมือนกันนะครับผมที่เราใช้กันอยู่ตอนนี้นะครับผม
อืม
โดยที่ผมจะเล่น 2 ตัวนี้ การเชื่อมต่อที่ผมเชื่อมต่อในวันนี้เนี่ยเชื่อมต่อแบบปกติเลยก็คือเอาเป็น CDJ เข้าไปใน Line นะครับผมก็เป็น
อ่า
Line 2 กับ Line 3 ที่ผมใช้ แล้วก็ CDJ 2 ตัวเชื่อมลิงก์กันนะครับผมก็ปกติเลยแบบที่เราใช้
ผ่านสายแลน
ต่อสายแลนนะครับ
อืม
แล้วก็ผมใช้ USB แค่ข้างเดียวไม่ได้ใช้ 2 ข้าง
อืม
แค่นี้เอง นี่ก็แบบปกติเลย ไม่มีอะไรแปลกพิสดารนะครับผม สวัสดีทุกคนที่กำลังเข้ามาด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราดึงเวลานิดนึง
อืม
ขอรอเพื่อนๆเข้ามาก่อนนะครับผม
พี่บอยเข้ามาแล้วล่ะหนึ่ง
พี่บอยเข้ามาแล้ว ใครเข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมอย่างที่บอกฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับ จะได้กระจายกันให้ดูกันนะครับผม
อืม
แล้วก็ใครที่ดูไม่ทันอีกทีนึงก็สามารถไปย้อนหลังได้ที่ YouTube DJ LAB SIAM นะครับผม
อ่า
ประมาณนี้ คราวนี้เดี๋ยวมาแนะนำเทคนิค
อืม
แรกกันก่อนวันนี้เราอาจจะไปเร็วนิดนึงนะ เพราะว่าเราเริ่ม late แล้วนะครับผม เทคนิคแรกนะครับที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้เนี่ยเป็นเทคนิคที่ ค่อนข้างจะ มีประโยชน์มากๆเลยนะสำหรับคนที่เปิดเพลงโดยใช้CDJ
อืม
แล้วก็เล่นกับ USB
อืม
ไม่ว่าคุณจะเอาไปทำ routine หรือว่าคุณจะเอาไป ประกอบอาชีพของคุณการงานเทคนิคนี้เนี่ยสามารถใช้ได้หลากหลายโอกาส
อืม
แล้วก็สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ด้วยนะครับผม
อืม ก็เป็น emergency trick
อะไรอย่างนั้น emergency trick เทคนิคที่ว่านี่ครับเทคนิคที่
อ่า
1 นั่นก็คือเทคนิคของการ เขาเรียกว่าอะไร ย้าย row ไป channel อื่นอ้าวงง
อืม อืม
อะไรคือย้าย row ไป channel อื่นวะ
อ่า
ง่ายๆครับผมจะอธิบายก่อน เช่นผมเล่นเพลงหนึ่งเพลงอยู่
อ่า
สมมุติว่าผมเล่นเพลงข้างนี้อยู่ ผมจะใช้เอฟเฟกที่ชื่อว่า row นั่นเองเอ้ยหลายคนรู้จัก
อืม
เอฟเฟก row นะผมจะใช้เอฟเฟก row นะครับในการ row เอาไว้ จากนั้นเนี่ยเสียงที่เรา row เอาไว้เนี่ย เราก็จะสูบเอ้ย
เนี่ยรออยู่เนี่ยรออยู่
ไม่ใช่
เอ๊ะจะดูดเมื่อไหร่
เสียงที่เรา roll เอาไว้เนี่ย
อืม
เราก็จะสามารถย้ายจาก channel ที่เรา roll ไว้เนี่ย
ครับ
ไป channel อื่นได้
อืม
นะครับผมโดยไม่ต้องย้ำเพิ่ม
<laughs>
ไม่ใช่
เห็นภาพเลย
นะเราก็สามารถย้ายไป channel อื่นได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาทดสอบให้ดู
อืม ใครที่ฟังแล้วงงอ่ะเดี๋ยวมา โอเคไป
ผมจะลอง
เลือกเพลง
โหลดเพลงมาก่อน เป็น touch screen แล้วนะ
อ่า
touch screen แล้วนะEDM แล้วกัน นี่ปึ๊บ
สาวออกมาก
สาวออกมากโหลดจัง
อืมโอเคครับแม่
อ่ะเดี๋ยวผมขอ test เสียงนิดนึง
โอเคเสียงมาปกติได้ยินอ่ะ
อ่ะน่าจะได้ยินอยู่เนาะ
ได้ยินเสียงกันไหมครับลอง พิมพ์มา
เสียงชัดไหม เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
เป็นลิขสิทธิ์แน่
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อ่ะประมาณนี้ได้ยินชัดไหม
<laughs> อืม
ชัดเนาะ
โอเคมาเดี๋ยวลอง sample กันก่อน
อ่ะโอเคสัปดาห์แรกนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิด beat นี้ แล้วผมจะใช้ roll นะครับroll เดี๋ยวผมเอาสั้นๆแล้วกันสัก4 beat แล้วกัน
อ่า
พอแล้ว4 beat พอแล้วได้ยินนะครับเดี๋ยวผมจะ roll 4 beat นะครับโดยการเปิดlevel depth เนี่ย ไว้ที่ ตรงกลางเลยนะครับผม
ไว้เที่ยง
ไว้เที่ยงเลยนะครับตรงกลางเลย
อืมโอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมลองดูนะครับ ไปครับ อย่าลืมเกือบลืมเลือกก่อนเอฟเฟกว่าต้องไป channel ไหน ผมเลือก effect channel 2เพราะผมเล่น channel 2นะผมจะ roll channel 2เอาไว้นะ เดี๋ยวผมจะ roll นะครับ 4 beat นะ1 2 3 4
อันนี้คือปิดแล้วนะนี่
อันนี้ผมหยุดแล้วนะ อันนี้คือผมหยุดไว้แล้วนะครับผม แต่เสียง roll ยังอยู่ใน channel นะ เปิด roll ไว้อยู่นะครับ เปิด roll ไว้อยู่นะ คราวนี้เนี่ยเสียงที่ผม roll เอาไว้เนี่ยผมอยากจะย้ายจาก channel 2เนี่ย ไปไว้ deck 4แล้วกันไปไว้ channel 4คือ
อ่า
deck 4เนี่ยไม่ได้ต่ออะไรไว้เลย
อืม
นะครับผมแต่ปรับเป็นลายไว้นะครับผม วิธีการย้ายนะครับ ง่ายมากผมก็แค่ย้ายตัว channel Effect Selector เนี่ยจาก2ย้ายไป4ด้วนๆเลยครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้เสียงที่ roll ไว้เนี่ยย้ายมา channel 4แล้ว
ลองกลับไปสองใหม่ครับ
กลับไป2
ไหม ดูที่ตรงนี้
ย้ายไป3ย้ายไป1เอ้ยย้ายไปย้ายมานะครับผม ผมสามารถย้ายอย่างนี้ได้เอ้ยอ้าวย้ายแล้วไงอ่ะพี่
อืม
อ้าวย้ายแล้วไงย้ายแล้วหมายความว่าบางทีเราเล่นแค่2 deck แต่เรามีอีก deck 2 deck ที่ว่างอยู่เนี่ยเราสามารถย้ายตัว
อืม
roll เนี้ยไปไว้ได้แล้วทำไงต่ออ้าวก็เลือกเพลงมา
อ่า
match สิครับ
อ่า
จัดไป เดี๋ยวลองดูผมเอาอันนี้แล้วกัน โหลดไป ปรับ BPM มันอยู่ที่123เมื่อกี้ นะฮะ และนอกเหนือจากที่เรามาเล่นอย่างนี้ได้แล้วเนี่ยเราย้ายไป channel อื่นแล้วเนี่ยเรา EQ มันได้ด้วยนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าย้ายไปเฉยๆเรา EQ ได้ ปรับ volume ได้หมด หรือจะฟิลเตอร์ ก็ได้เหมือนกัน
อืม
เดี๋ยวลอง mix ดู แน่ เหมือนกับเป็น channel สำรองได้ สมมติ
จริงๆพอมันเป็นอย่างเงี้ยก็คือ CDJ 2แล้วก็สามารถบวกอีกหนึ่ง
บวกสอง
อ่าบวก
บวกได้สองเลย
มัน อ่ามันสามารถย้ายอันนี้ก็ได้หรือย้ายไปอันนี้ก็ได้นะครับ
ย้ายไว้อันนี้ก็ได้ใช่ก็คือเนี่ยเรา roll ไว้ปุ๊บย้ายมาอันนี้ก็เหมือนแบบสำรองไว้
อืม อืม
และอีก2 channel ที่เราจะเล่นก็ว่าง
อืม
สามารถทำอันนี้เป็น beat หรือเป็นเมโลดี้ได้ mash up กลองเข้าไป
อ่า
mash up vocal เข้ามาโอ้โหยังกับ
อ่า
stem
ใช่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 
ยังกับ stem โดยที่ไม่ต้องต่อ Serato อะไรทั้งสิ้นนะครับผมเราก็สามารถ
อืม
move ตัวที่เรา roll เนี่ยมาอย่างนี้ได้เลยนะครับผมก็สนุกดีใครที่อยากเอาลองไปพลิกแพลงเล่นดูก็ลองเอาไปใช้ได้นะกับการย้าย row นะครับผม
อืม
ย้าย row ไปทางซ้าย row ไปทางขวา
อืม
roll แล้วก็สูบ <laughs> ไม่ใช่นะครับผมอ่ะประมาณนี้อันนี้คือเทคนิคแรกย้าย row เป็นไงบ้างไม่ยากเนาะ ไหนมีคอมเมนต์ไหมไม่มีนะครับวันนี้ แหมทุกคนดู busy นะตอนนี้อ่ะโอเคไม่เป็นไร
เวลากำลังไอ้นี่ไงจะออกไปทำงาน
เวลากำลัง busy ใช่นะอ่ะเทคนิคแรกไปแล้วย้าย row ย้าย
อืม
row มีประโยชน์มากเทคนิคที่2นะครับที่เราจะเอามาใช้กับ
อืม
CDJ นะครับผมนั่นก็คืออันนี้จริงๆอ่ะคนที่เล่นคอมพิวเตอร์เนี่ยรู้อยู่แล้วหลายคนทำเป็นนั่นก็คือ instant double
อืม
แต่ถ้าเกิดผมเล่น CDJ ผมจะ instant double ยังไงมัน instant double ได้นะครับหลายคนไม่รู้
อืม
อ่ะ instant double คืออะไรหลายคนยังไม่รู้
อธิบายก่อน
อธิบายก่อน instant double ก็คือสมมุติว่าเราเปิดเพลงอยู่ข้างข้างหนึ่ง แล้วเราอยากจะย้ายเพลงที่กำลังเล่นอยู่เนี่ย
อืม
โยนมาเล่นอีกข้างหนึ่ง
ครับ
โดยที่เล่นพร้อมกันเป๊ะๆเหมือนกันเป๊ะๆท่อนเดียวกันเป๊ะๆ BPM เหมือนกันเป๊ะๆเลยถ้าในคอมพิวเตอร์จะมีกด instant double อยู่
อืม
มันก็จะย้ายจาก deck ซ้าย
อืม
แล้วก็ copy ไปเลยมันไม่ได้ย้ายนะมัน copy
อ่า
ไป deck ขวาแล้วเราก็ค่อยมาสลับ channel เสียงเอาให้มันมาเล่น
อืม
deck ขวาแล้วเราก็มาเปลี่ยนเพลง deck ที่เราเล่นอยู่
คือเหมือนถนัด scratch ด้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็โยนมา
สมมติผมถนัด scratch ด้านนี้ ผมเปิดเพลงด้านนี้
อ่า
พอผมเปิดด้านนี้เสร็จปุ๊บผมกด instant double ย้ายมาด้านนี้
อืม
แล้วผมก็มา scratch ด้านนี้ได้
อ่า
เพราะมันย้ายไปเล่นด้านนู้นแล้วอะไรอย่างนี้ instant double คือการ copy เพลงที่เล่นอยู่ฝั่งหนึ่งเนี่ยให้มันเล่นอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองนะครับผม
อืม
วิธีการทำ instant double ของ CDJ นะครับง่ายโคตรโคตรแต่หลายคนไม่รู้นะครับโดยเฉพาะคนที่เล่นCDJ
อืม
แล้วก็ใช้โหมดแบบ USB ไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์นะวิธีการนะครับนั่นก็คือตัวนี้ครับผม เห็น beat sync ไหมครับแต่เราไม่ได้ sync นะ
อ่า
เราไม่ได้กด sync นะครับผมแต่เราจะกด beat sync เนี่ยค้างเอาไว้ พอเรากดค้างเอาไว้นะครับในเวลาประมาณวิ2วิ มันก็จะทำการ instant double จากข้างที่เล่นอยู่เนี่ยมาข้างที่เรากดทันทีเลย
อ่า
อ่ะลองดู
เล่นเพลงฝั่งนู้นมา
แล้วเดี๋ยวผมไปกดนี้นะครับ ค้างไว้ มาแล้ว
อืม
แล้วผมก็มาสลับ channel ตรงนี้เอา เห็นไหมแค่นี้ก็
เนี่ย
ย้ายมาแล้ว ย้ายมาข้างนี้แล้ว
อืม
Instant Double เป็นอะไรที่แบบว่า มีประโยชน์มากมากนะสำหรับผมใน Instant Double เนี่ย แล้วก็ใครที่แบบว่า อยากจะเล่น Scratch
อืม
ถนัดข้างเดียว
อ่า
แต่แบบเพลงกูเล่นข้างนี้อยู่อ่ะไม่รู้จะ scratch ยังไง
อ่า อ่า
นี่ไง Instant Double มาเลย
โยกเอา
โยกเอาคนที่เล่น CDJ นะครับ
อืม
แล้วก็เล่นโหมด USB อันนี้คนมีประโยชน์บอกเลย Instant Double เยี่ยมมาก หรือคุณจะทำเทคนิคต่างๆ เช่นแบบ ทำ beat เหลื่อมกันสมมุติว่า
อ๋อ overlap เหรอ
overlap สมมติผมจะทำ overlap นะฮะ เดี๋ยวผม Instant Double กลับมาข้างนี้นี่
อ่ามา
โอ้ยมันจะโดนลิขสิทธิ์แน่นอน
สัน <laughs> อ่าหาเป็น beat เฉยๆได้ไหมมีป่ะ
เดี๋ยว loop เอาแล้วกัน มือสักครับ loop เอา โอเคให้ loop
ดีเจก็ซิล่ามานะครับสวัสดีวันอาทิตย์ครับผมอาจารย์ทั้งสองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวผมเปิดนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวผม Instant Double มาด้านนี้
กดค้างไว้ไป อืม
อะไรอย่างนั้นนะครับผมก็คือสามารถทำ Instant Double ได้เอามาใช้ได้หลากหลาย
อืม
โดยเฉพาะคนที่เล่นกับ USB เนี่ยมีประโยชน์มากๆบอกเลยนะอ่ะนี่คือท่าลับท่าที่2คนที่เล่น CDJ เล่น USB จะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ไม่ค่อยรู้นะฮะก็
ไม่ได้แงะไง
จะได้แง่ <laughs> นะอ่ะหมดไปแล้ว2ท่าท่าลับวันนี้เราไปรวดเร็วนะผม
อืม
ทริคสุดท้าย ไปกันเร็วมากวันนี้
อืม
ทริคสุดท้ายนะครับผมก็คือ การที่เราจะเล่นอะไรต่างๆ และเราอยากจะใช้เอฟเฟกต์
อืม
แต่บางทีเนี่ย เอฟเฟกต์เราไม่ได้ต้องการเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ต้องการให้มัน เชื่อมกับ BPM ที่เรากำลังเล่นเพลงนั้นอยู่บางทีเราต้องการเซต
อืม
BPM ของเอฟเฟกต์เอง
อืมอืม
แล้วจะเซตยังไงอ่ะไหนเวลาเราจะเซต BPM เอฟเฟกต์นะครับผม วิธีที่เราทำก็คือ tap ใช่ไหม อ่ะ กูเป็นคนเสือก tap ไม่ตรงอีก
อ่า
<laughs> สมมติผมตั้งใจว่าผมอยากจะ
มี
tap ให้ได้120
อืม
มันต้อง tap เอาช้าไปอีกไอ้เหี้ยเอ้ย
อ่า
<laughs> คือกูจะ tap ยังไงให้ได้120วะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
หรืออ่ะงั้นลองเปลี่ยนแล้วกันอ้าวมันก็เปลี่ยนได้แค่ beat
อืม
จะทำยังไงอ่ะหรือเราจะสไลด์อย่างนี้ โอ้โหไม่ได้
โหยาว
ยาวไม่เห็นอีกว่า beat เท่าไหร่
อืม
วิธีการนะครับในการเซต BPM ของ Effect ให้ได้ตามที่เราต้องการเป๊ะๆนะครับ
อืม
นั่นก็คือการกด tap ค้างเอาไว้
อืม
ปึ๊บ กด tap ค้างไว้เสร็จปุ๊บให้มาหมุนตัวนี้ครับ ตัว time เราจะสามารถหมุนปรับ BPM ได้ตามต้องการเลย
อ่า
อ่ะตอนนี้103อยู่ เดี๋ยวผมหมุนไป120อ่ะเนี่ยครับเนี่ยพอผมหมุนปุ๊บเนี่ยเห็นป่ะ BPM เปลี่ยน เนี่ยหมุนอย่างนี้เลยตึ๊บตึ๊บตึ๊บอันนี้นี่ผมเอา120 120เป๊ะๆนะครับแต่แบบเฮ้ย120ไม่พอพี่เพราะว่าอีกเพลงหนึ่งแม่ง
อืม
120.5
อ่ามีจุดมีจุด
คือมึงจะมาจุด5กับกูเหรอ
อืม
อ่ะกูทำได้ก็กด tap ค้าง กด auto tap ค้างนะครับผม
อืม
แล้วก็หมุนตัว time เราก็จะสามารถหมุนตัวจุดทศนิยมได้ นี่คือจะเอา 120.7 หรือเปล่าล่ะนี่ก็ได้เหมือนกันคือจะเท่าไหร่ก็เอาเลยนะครับผมนี่เราก็ปรับได้แล้วผม
ก็ได้เออก็ได้ คือเลื่อนเลขก่อนแล้วค่อยไปเลื่อนจุดทศนิยมเอา
เรื่องจุดทศนิยมนี่อย่างนี้มันก็จะละเอียดมากๆสมมุติว่าคุณกำลังเล่นเซต
อืม
ของคุณอยู่
อ่า
แล้วในโชว์ performance ของคุณแม่งมีคนที่ต้องมาเล่นดนตรีสดด้วย
อืม
สมมติว่ามีคนมาโซโล่กีตาร์
อ่าอ่าอ่า
โซโล่กีตาร์แล้วคุณจะต้องแบบใช้เอฟเฟกต์อะไรสักอย่างกับเขา
อืม
ไอ้มือกีตาร์บอกเลยเดี๋ยวขอ BPM สัก 138.6
อืม
กูจะทำไงดีกูไม่มีเพลง 138.6 ด้วย
อ่าเราก็ขยับเอา
เซตเองเลยเซตเองเลยเอฟเฟกต์เซตได้เอง138.6
อืม
ใช่ไหมครับนี่ 138ปุ๊บจุด6นี่เรียบร้อยเลยเป๊ะๆแล้วคุณก็สามารถใส่เอฟเฟกต์โดยที่เป็น BPM แบบที่เราต้องการได้เลย
อืม อ่า อืม อืมเช่นเขาโซโล่กีตาร์มาเราอาจจะใส่ flanger ใส่เขาเมีย
อะไรอย่างนี้ใช่
วอะไรอย่างงี้
flanger ให้หน่อยขอ 138.6 จัดไปครับปึ๊บปั๊บปึ๊บโอ้โหแม่งเป๊ะ
อืม คือถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะแบบมึงกลับบ้านไปเลยนะถ้า138.6มึงกลับบ้านไปเลย
คือ
ไม่เล่นกับมึงละ
มึงต่อ metronome เข้าไลน์กูไหม
เออ
อะไรอย่างนี้นะบางคนก็ไม่ได้ใช้นะก็นี่แหละครับสามารถเซตเอฟเฟกต์ได้แบบเป๊ะๆเป๊ะๆละเอียดเลยก็คือเอาไปใช้งานได้หลากหลายมาก
อ่า ละเอียดอืม อืม
จะเล่นคู่กับดนตรีสดจะเล่นกับอะไรก็ตามแต่จะเซต BPM อะไรก็เอาเลยตามสบายนะ
อืม
สุดยอดมากหลายคนไม่รู้ว่าทำได้
อืม
ผมก็เพิ่งรู้ไม่นานว่าทำได้นะครับผมอ่ะ
ใช่
ติดตามตลอดครับได้ความรู้ใหม่ๆไปเรื่อยเลยครับ <laughs> ไปเรื่อยเลย
ไปเรื่อย
อ๋อได้ความรู้ใหม่ๆเรื่อยไปเลยครับนึกว่าไปเรื่อยนะครับผมอ่ะโอเคประมาณนี้นี่คือ3
เรื่อย
trick นะครับผม trick แรกทวนอีกครั้งหนึ่งคือการสลับ row เอา row ไปอีก channel หนึ่งอ่ะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ไป row ก่อนครับ set beat ไว้ที่4นะครับผม เดี๋ยวผมขอ auto BPM หน่อย2 3 4มันไม่มาอ๋อลืมเปิด channel
ลืมเรื่อง channel ป่ะ
อ่ะย้ายไป4ไป
อืม
เห็นไหมย้ายไป4ได้แล้วปิดได้หมดย้ายไป3อันนี้ก็คือการย้าย row นะครับผมต่อไป instant double ครับผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนเพลงจะได้แบบ เห็นชัดเจน
ไม่ ได้ไม่เบื่อ
อ่ะ นี่ผมเล่นด้านนี้อยู่แล้วครับ กด instant double มา กด beat sync ค้างเอาไว้ มาแล้วเห็นไหมครับแล้วเราก็มาสลับ channel เอา แค่นี้เองก็สามารถใช้ Instant Double ได้แล้วสำหรับ CDJ แล้วก็ USB
อ่า
ไม่มีคอมพิวเตอร์ก็ใช้ Instant Double ได้เดี๋ยวนี้สบายนะครับผม
อ่าแน่นอน
แล้วก็trick สุดท้ายนะครับก็คือการเซต BPM นะอีกทีหนึ่งกด
อืม
tab ค้างนะครับ แล้วก็หมุนตัว time เพื่อทำการเซต BPM แบบเป๊ะๆที่เราอยากได้ ได้ถึงเท่าไหร่อยากรู้เหมือนกันนะ1,000ได้ไหม BPM 1,000
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเร็วไปเอาแค่ 200เนี่ย
สุดอยากรู้สุดเท่าไหร่อยากรู้สุดเท่าไหร่
999ไหม
เฮ้ยไม่ไปว่ะ มันไปอีกว่ะ จะ800 BPM 800นี่คือ
เต้นกันยังไงครับ สับๆเลยเหรอครับ
แม่
เนี่ย 999
โอ้โหได้999นะฮะแล้ว999ทศนิยมอ่ะได้เท่าไหร่ <laughs> หมุนหมุน
99.99เนี่ยจุดเก้า
อ๋อ .9นะครับผมก็เนี่ยเซตได้โคตรละเอียดโคตรละเอียดกันไปเลยนะครับผมอ่ะประมาณนี้
อืม
นี่ก็คือ trick นะครับผมสำหรับ CDJ แล้วก็ DJM 3 trick ลับนะครับ ที่ใครหลายคนน่ะผมเชื่อเลยไม่รู้ว่าทำได้นะครับผมก็ลองเอาไปใช้งานกันดูนะครับผมอ่ะมาเช็คคอมเมนต์กันนิดนึง
อืม
วันนี้ไม่มีอะไรมากนะคอมเมนต์ชิวๆ
อืม
โอเคครับผมก็เนี่ยแหละครับ เดี๋ยวใครที่ดูไม่ทัน เรารีบไป <laughs> ใครที่ดูไม่ทันติดตามที่ YouTube นะครับผม DJ Lab SIAM นะครับผมพิมพ์เข้าไปเลยเจอแน่นอนลองอัพคลิปย้อนหลังนะครับผมทุกวันแล้วก็ตัดเฉพาะเนื้อหาล้วนนะครับ อะไรที่มีสาระเอาออกไป
<laughs> ใจ
<laughs> อะไรที่ไม่มีสาระเราจะเก็บไว้ในคลิปนะครับผม
เอาไว้ใจ
แล้วก็ใครที่อยากจะติดต่อสอบถามเราเหมือนเดิมครับผมก็message เข้ามาได้เลยนะครับ ใน Facebook Page นะครับ DJ Lab SIAM นะครับ หรือว่า Instagram ก็ได้ แล้วก็มี Line Official ด้วยนะครับผม
TikTok
TikTok ด้วยเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ใครที่อยากจะมา
ติ๊ก
ที่ร้านนะครับมาได้เลยนะครับสยามสแควร์ซอย3
อืม
Lido Connection 2 นะครับผมเดินขึ้นมาชิดฝั่งซอย 3 ไว้ เจอร้านเราแน่นอนนะครับ มีป้าย Pioneer DJ มีป้าย Record Box ป้ายไฟตั้งอยู่หน้าร้าน กระจกโดยสารที่มองเข้ามาเจอเราแน่นอนนะครับผมเครื่องเล่น DJ เพียบเลย แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือถ้าใครอยากจะ โทรเข้ามาก็สามารถโทรเข้ามาได้นะครับ เบอร์ 022525868 088 65 088 656 0464โทรเข้ามาได้ในเวลาทำการนะครับ
656 อืม
ร้านเปิดเที่ยงปิด2ทุ่มนะครับผมนะจ๊ะโอเค เดี๋ยววันนี้รีบไปนะ ลูกค้ารออยู่
อืม
เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับผม สวัสดีครับ